Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆAP ทุกคนนะคะ วันนี้แอบมารีวิว ถุงช้อปปิ้งของน้อง T-Rex นะคะ ซึ่ง วันก่อนได้พาน้อง T-Rex นะคะ ไปช้อปปิ้งมาแล้วก็ไปได้หนึ่งถุงเป็นของต่างๆ นานาของ น้องเขาเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า AP ได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ เปิดถุงช็อปของคุณแม่มาบ่อยครั้งนะคะ ครั้งนี้ขอแบบ อุบมานิดนึงเห็นมีFC บางท่านนะคะ ก็เพื่อนๆ คอมเมนต์มาขอกันว่าอยากจะดูเปิดถุงช็อปของน้อง T-Rex บ้าง วันก่อนพาไปช็อปแอบมี beauty ของคุณแม่ติดมาด้วย แต่อันนั้นเดี๋ยวสมทบไปช่วงเปิดคลิปวิดีโออีกตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ก็มาดูกันว่าน้อง T-Rex ได้อะไรมาบ้างนะคะ วันที่ไป AP ได้พาเขา ใส่ในรถเข็นที่เป็นรถเข็นของลูกสุนัขนะคะ ก็ได้มาใหม่ตัวรถเข็นก็สั่งทางออนไลน์ไปมานะคะเรียกไปมาทางออนไลน์ไปนะคะ ก็ ในราคาอยู่ที่ 2,999 บาท ก็อีก 1 บาท 3,000 นะคะ ว่าถูกที่สุดในบรรดาหลาย ๆ ร้านชั้นนำทั่วไปนะคะ ก็ได้เขามาแล้วก็ AP ก็เวลาไปช้อปปิ้งก็สะดวกนิดนึงมีรถเข็นเขาก็พาคุณ T-Rex ไปด้วยแล้วก็ AP ก็ได้ใส่ของสัมภาระต่างๆ นานาที่เวลาช้อปปิ้งมานะคะ ก็แบ่งกันเพราะว่าตัวน้องเขาจะเล็ก คือรถใหญ่กว่าตัว 10 เท่านะคะ จริงๆ จุดประสงค์หลักมีคนแอบแซวมานะคะว่า เอาไปไว้ขนของช้อปปิ้งของคุณแม่เองหรือเปล่าถูกต้องค่ะ นั่นคือ 70% นะคะ ที่ความคิดเป็นอย่างนั้น 30% คือให้คุณลูกนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าถุงช็อปคุณ ลูกนะคะ มีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยอันนี้ ที่ไปร้านนี้นะคะ ซึ่งเขาชื่อร้านว่า P&P นะคะ Pet Shop ถูกไหมคะ หน้า P&P Pet Shop นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ตรง Homework สาขาราชพฤกษ์นะคะ เป็นร้านไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแต่ของแน่นมาก เป็นของ accessory ที่แบบอลังการ คือใครที่ตาม AP ทางแฟนเพจหรือทาง Instagram ทาง Facebook ก็น่าจะเห็นว่า AP แล้วก็ลองติดต่อทางเรื่องที่เขาจะทำแบบ ถ่ายวิดีโอเขาเรียกอะไรถ่าย เป็นสตูถ่ายของคุณน้องหมานะคะ ก็เดี๋ยวนัด น้องหมาแซลมอนอีกหนึ่งบ้านนะคะ ซึ่งเป็น ผู้หญิงนะคะมาคู่กับน้อง T-Rex ของเราซึ่งเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะนัดไปถ่าย รูปด้วยกันเนาะก็ลองกำลังศึกษาดูคิวอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไปดูชุดต่างๆ นานามาเยอะแยะ ชุดแรกเลยที่เห็นแล้วแบบอยากได้นะคะ คือเป็นไซส์เดียวที่ยังมีให้เขาเลือกอยู่ ส่วนไซส์อื่นๆ ก็กำลังรออยู่นะคะ ว่า ของจะเข้าเมื่อไหร่ ตัวแรกเลยได้เป็นนี่เลยเสื้อ เป็น ตอนแรกเห็นอย่างนี้นึกว่าเป็น Lilo Stitch นะคะ แต่ไม่ใช่มันเป็นเห็นไหมคะ คืออะไร ฉลามนั่นเอง เดี๋ยวเอาไว้ใส่ให้น้อง T-Rex แล้วจะถ่ายรูปลง อินสตาแกรมแล้วก็ทาง Facebook เนาะ แฟนเพจด้วยละกัน เผื่อใครสนใจจะได้เห็นนะคะว่ามันน่ารักแค่ไหนนะคะ ก็ได้มาหนึ่งตัว ราคา จำไม่ได้ บิลอยู่ไหนไม่รู้ เอาเป็นว่าไม่แพงอยู่ใน range ราคาประมาณ 200ถึง300 ต้นๆ ไม่เกินนี้นะคะ ผ้าดีนุ่มอุ่นคือเหมาะกับการที่แบบว่า น้องหมาอยู่ในห้องแอร์บ่อยๆ คือมันให้ความอบอุ่นเขาตลอดอะค่ะ แล้วก็ มันนุ่มอะยิ่งอากาศหนาวๆ เย็นๆนะคะ เหมาะกับเขาอย่างยิ่งเลย ได้ทั้งแบบแฟชั่นสวยงามแล้วก็ อบอุ่นไปด้วยนะคะ ตรงแขนจะเป็นจ้ำซึ่ง มันเป็นเหมือนยางยืด มันไม่หลุดง่ายเนาะ ก็ได้มาลองหนึ่งชุด อีกอันนึงเป็นคือเอาจริงๆ ตอนที่ AP ไปดู มันไม่ค่อยมีไซส์เล็กแล้ว ซึ่งเป็นร้านที่เขาเปิด เขาเรียกยังไง มันหยุดเทศกาลไปแล้วก็เปิด ของมันขาดอะค่ะ ก็จะมีของที่เหลือน้อย ส่วนมากจะเป็นของลูกสุนัขโตนะคะ ตัว เล็กๆ ไซส์0น่ะ ยังไม่ค่อยมี แต่เขาบอกว่าเดี๋ยว หลังจากวันที่ 4 น่าจะมีของเข้ามาอีก ก็เลยติดตามทาง Instagram ของร้าน เพื่อจะดูว่ามีแบบไหนเข้ามาใหม่นะคะ ก็รอคุณแม่คุณพ่อก็ รอเตรียมสั่งให้เจ้า T-Rex นะคะ ก็อันนี้ก็เลยมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นเสื้อลำลองเอาไว้ให้เขาใส่เวลาอยู่บ้านนะคะ เป็นเสื้อแขนชอบให้เขาเป็นแขนแบบนี้คือ หนึ่งมันยืดได้นิดนึงแล้วมันสามารถรัดตรงแขนเขา ถ้าไม่เป็นยืดอะ AP เคยลองซื้อมาหลายชิ้นละ คือเขาใส่แล้วแขนชอบหลุดเข้าไปหมดเลย ซึ่งค้างอะบางทีแขนโผล่ออกมาด้านนอกตรงคอ ตรงนี้ก็จะไปอยู่ช่วงเอวนะคะ ก็ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมาย มันได้แค่แบบใส่แค่ชั่วครั้งชั่วคราว อันนี้คือได้จริงจังเลย ก็เลยเลือกตัวนี้มาด้วยหนึ่งตัว น่าจะอยู่ที่120ประมาณนี้นะคะ ชุดลำลองไม่กระโหลกกะลานะจ๊ะ อันนี้คือเป็นปักเลยนะคะ แล้วก็ตัวสกรีนอย่างดี ซักรีดไม่เป็นไรเนาะโอเค ต่อไปอีกหนึ่งชุด ซึ่งตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นชุดหรอก เพราะว่า <laughs> มันเป็นเหมือนแบบ กึ่งกึ่งนะคะ two in one ซึ่งมาในรูปแบบหน้าตาแบบนี้ เป็น ที่แปะแบบนี้นะคะ คือรัดตัวน้องเขาแล้วเป็นแบบ ที่จูงนะคะ เป็น นี่ลายค้างคาว ซึ่งมีแบบ เลื่อมนะคะ ปักเลื่อม shimmer เลื่อม shimmer ติดเป็น beauty อีกแล้วเป็น shimmer นะคะ ปักเป็น shimmer อ่ะโอเค เป็นเลื่อมนะคะ ระยิบระยับอย่างนี้ก็ดู หรูสำหรับคุณลูกนะคะ T-Rex สีดำก็ดูหรูหรานะคะ สวยงาม อีกอันนึงเป็นเหมือนแบบนางฟ้า แต่อยากให้อ่ะ อยากให้มากแต่แบบคุณพ่อบอก ลูกผู้ชาย โอเคค่ะ ลูกผู้ชายก็เลย คุณแม่ก็อยากแบบ นะ ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งบ้างก็เลยขอแบบตัวนี้มาแทนมีตรงรัดตรงช่วงแบบอกเขานะคะ แล้วก็ตรงช่วงท้อง เป็นมนุษย์ค้างคาวไว้จูงนะคะ อันนี้อาจจะได้ใช้ช่วงโตแต่ซื้อไว้ก่อนเพราะว่าชอบเองโดยส่วนตัวนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูกันเป็น accessory อาหารทานเล่นกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็น ขนมทานเล่นนะคะของ กิมด็อกส์นะคะ ซึ่งเป็น ของ Made in จาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะคะ เยอรมนีซึ่งAP เลือกสำหรับช่วยบำรุง กระดูกนะคะ ซึ่งตัวเขาเล็กแล้วแบบ เปราะบางมาก AP เลยอยากให้เขาได้บำรุงช่วงกระดูกมากขึ้น ก็เลยเอาสูตรนี้มา เป็นเหมือนคล้ายๆขนมโครอนเคยกินไหม ข้างในเหมือนแบบเป็นครีมเป็นไส้ แต่อันนี้จะเป็น neutral มากกว่า ซึ่งไม่ได้มีแบบ เขาเรียกอะไร มันกินแล้วมันดีต่อสุขภาพมากกว่าขนมทั่วไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องบำรุงสมองแล้วก็เป็น เกี่ยวกับขนนะคะ ก็ให้เขา สวยงามอะไรประมาณนี้ก็ห่อละนี่ 80 บาทก็ลองมาดูนะคะ อยู่ที่ 45 กรัม ให้เขามาทานเล่นๆดูนะคะ ตอนแรกหยิบอย่างนี้มาหลายชิ้นเลย แบบนี้มันเป็นกระดูกเล็กๆนะคะ คืออยากให้เขาลองก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า ตอนแรกคุณสามีหยิบมาหลายชิ้น ก็เลยเลือกออกมาแค่ชิ้นเดียวมาให้เขาลองเล่นๆ คือมันได้แทะ คือฟันเขาตอนนี้กำลังแบบ กัดแบบสุดติ่งเลย <laughs> ก็เลยเลือกแบบนี้ติดมาด้วยให้เขาลองแบบ นะ บริหารกรามขัดฟันนะคะ ก็ ลองมา1ชิ้น มันเป็น2ชิ้นนั่นแหละคู่กัน นะคะ แบบนี้ ตอนแรกเอาแบบนี้มาเผอิญแบบปรึกษา เจ้าของร้านแล้วก็อะไรต่างๆนานา คือแบบนี้มันได้ ประโยชน์มากกว่าตัวนี้ก็เลยเลือกตัวนี้มาเยอะหน่อยนะคะ ต่อไป เป็นของเล่นบริหารฟันอีกแล้ว เป็นชิ้นแบบนี้ เป็นเป็ดน้อย ตรงนี้เป็นเชือกให้เขาแบบบริหารฟันเขานะคะ เขาจะได้ไม่กัดมือเรา <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เวลาเล่นด้วยแบบรูปคางนี่กัด กัดจริงกัดจังมาก ตุ๊กตานี้แบบ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นางกัดอยู่ ตรงนี้นางไม่กัดนะคะ นางมากัดตรงนี้ค่ะ ก็เลยแบบอ่ะ โอเค เดี๋ยวคุณหม่ามาซื้อตัวนี้ให้ก็เลยจัดมานะคะ อันนี้เป็นลองเอาติดมาด้วย เพราะว่า มันไม่มีไซส์เล็กสำหรับเขาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งกำลังคิดว่าจะไปดูอีกแบบหนึ่งให้เขา แต่ยังไม่มีเวลาไปนะคะ ก็เลยเลือกแบบนี้มาเล่นๆติดมาก่อนนะ เห็นลายมันน่ารักดีนะคะ ราคาก็ 60 บาทไม่แพงด้วย ต่อไปเป็นชามใส่ข้าวที่เอาไว้พกพาได้นะคะ ซึ่งมีรูไว้ห้อยแบบหิ้วไปหิ้วมาไปเวลาอยู่กับรถเข็นนะคะ ชามข้าวของเขา อันนี้อยู่ที่ราคา 130 บาท เป็นเซรามิก คือร่วงไม่แตกจบ ได้มา 1 บาท แล้วที่เหลืออันนี้เป็นแบบพกพาเวลาแบบเรามีรถเข็นแล้ว ก็จะเป็นกระบอกน้ำ ซึ่งเวลาเขาหิว คือเขาจะเป็นเหมือนกระบอกน้ำทรงเดียวกันกับที่ติดกับกรงอะค่ะ แต่อันนี้แบบพกพาเวลาไปเขาก็ยื่นให้เขา คือถ้าเขาติดทานแบบ เลียดูดๆอย่างนี้นะคะ ก็ให้เขาไปอันนี้อยู่ที่ 145 บาท เหลืออยู่อันเดียวก็เลยได้สีชมพู ถูกใจคุณแม่มาแทนนะคะ ต่อไป โอ้ย เหนื่อย อ๋อ มีอันนี้ติดมาด้วยเหรอ เป็นขนม เป็น snack นะคะ ของ เป็น Tree Me Function นะคะ เป็น ขนมบิสกิตขนาดพกพาสำหรับลูกสุนัขบำรุงสุขภาพ healthy ด้วยนะคะ เป็นแบบชิ้นเล็กๆอย่างนี้ เดี๋ยวต้องลองให้เขาชิมดู เผื่อเอาไว้คุณสามีเขาจะอยากแบบ ฝึกเขาให้ทำนู่นทำนี่นะคะ ก็ จะได้ช่วยนะคะ อันต่อมาอันนี้เกือบหมดละ เป็นถุงเก็บมูลเวลาออกไปไหนมาไหน รักที่จะเลี้ยงเขาก็ต้องรัก สิ่งแวดล้อมแล้วก็บริเวณสาธารณะด้วยนะคะ เพราะว่า เพื่อไม่ให้คนที่เขารังเกียจหรือแบบไม่ได้รักพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ว่าเอาเนาะ เราก็ต้องมีจิตสำนึกนิดนึงนะคะ ก็เป็นถุงเก็บมูลสัตว์ซึ่งแบบน่ารักอะแบบมีที่ห้อยแล้วมี refill ให้ด้วย ถุงขนาดพอดีมือแบบจับทิ้งง่ายๆนะคะ เก็บมาทิ้งที่บ้านหรือทิ้งถังขยะสาธารณะไป สิ่งสุดท้ายที่ได้มา โอ้ยเพิ่งรู้ว่าคุณสามีหยิบมา2ถุงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน 2รสนะคะ เป็นรสนมกับรสอะไรไม่รู้ ชิคเก้น อันนี้เป็นน้ำหอมสำหรับลูกสุนัขนะคะ เป็นแบรนด์ที่เห็น แม่ค้าเจ้าของร้านบอกว่าเป็นเซเลบที่เขารักสุนัข แล้วก็เขาคิดค้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำหอมมาให้สำหรับลูกสุนัขคือแบบกลิ่นหอมสดชื่นคือธรรมชาติไม่มีเราถามแล้วว่า อย่างนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสุนัขหรอคะ ไม่มีอะไร ต่อสัตว์ที่เราเลี้ยงใช่ไหมเขาบอกไม่เป็นไรค่ะ คือส่วนประกอบทุกอย่างเป็นสิ่งธรรมชาติทั้งนั้นเลย กลิ่นที่ AP เลือกมาเป็นกลิ่น X Dogs นะคะ ซึ่ง รุ่นทวิสเป็นน้ำหอมที่เจ้าของสามารถใช้ร่วมกับสุนัขได้ คุณสามีเขาเลือกกลิ่นนี้ เดี๋ยวให้เขาใช้กลิ่นนี้ด้วยกันนะคะ ก็ อย่างเงี้ยเวลาใช้ก็หมุนขึ้นนะคะ ก็เป็นสเปรย์ฉีด เขาแนะนำให้ฉีดที่มือแล้วก็ถูๆแล้วก็ค่อยๆลูบเขานะคะ ก็จะนะหอมสดชื่น ที่เหลือไม่มีอะไรละ เป็นของที่เขาให้ลองมา แถมให้ลองมาทานนะคะ อันนี้เป็น อาหารของลูกสุนัขที่มันไม่มีกลิ่นพวกอาหารอย่างของอะไรนะ ที่เราใช้อยู่ คานิอะค่ะ รอเยอร์คานิคือมันมีกลิ่นพวกเนื้อสัตว์อยู่ แต่ตัวนี้ไม่มีแล้วมันจะคลีนกว่า ซึ่ง มันสะอาดไม่เหม็นกว่า <laughs> เดี๋ยวก็ต้องลองดูยังไม่แน่ว่าน้องเขาจะชอบหรือเปล่า ยังไม่อยากเปลี่ยนอะไรให้เขาบ่อยๆนะคะ ก็เลยค่อยว่ากัน ส่วนตัวนี้เป็นขนม ยี่ห้อเดียวกับตัวนี้ค่ะ ตัวที่ได้มานะคะ แบบมินิแบบแถมมาให้ลองชิมรสอะไรแม่ chicken นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูเขาชอบไหมนะคะ หมดแล้วหนึ่งถุง จริงๆมีอีกอันนึงคือถุงเปียก เอ้ยไม่ใช่ดิแพมเพิร์สที่ลองนะคะ เบาะฉี่ คือถุงนั้นก็ใหญ่ 50 ชิ้น 500 กว่าบาท แบบเป็นเจลด้วยก็เลย อ่ะ เอามาลองดูนะคะ ก็ นางจะชอบไหมก็ขึ้นอยู่กับเขาอีกทีหนึ่ง ก็หมดแล้วกับเปิดถุงช็อปของคุณหนู T-Rex นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ ใครที่ชอบและอยากให้ AP แนะนำแบบเวลาเขาไปช้อปปิ้งอะไรเกี่ยวกับเขามา อาจจะเป็นมือใหม่ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมายก็ฝึกเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเรื่อยๆเกี่ยวกับน้อง T-Rex ก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้เนาะแล้วก็ครั้งหน้า AP ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ยไปโชว์โชว์ มาโชว์ บ๊ายบาย